สวัสดีครับร้านช่างเมย์กุญแจนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีจูนรีโมท Yamaha นะครับ จะทำเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Grand Filano Aerox Cubic ไอ X Max N Max ทำเหมือนกันหมดนะครับ สมมุติว่า รถของเรารีโมทหายแต่เรามีรหัส ผมได้กล่องมา หนึ่งอันนะครับ ก็จะมีรหัสอยู่สองตัว เพราะว่าในกล่องอันนี้เขาจะจำเลข กุญแจรีโมทไว้สองดอกนี่ครับ จะมีคีย์สองอันก็สามารถใส่ได้ทั้งสองเลขเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมใส่ไปตัวนี้จะเป็นตัวที่สามก็จะมีเลข ตัวที่สามก็เป็นว่ากล่องตัวนี้ผมมีเลขอยู่สามตัว ผมสามารถใส่เลข ทั้งสามตัวได้เลยนะครับ ถ้าจูนให้เขารู้จักกันได้แล้ว ก็มาดูวิธีจูนกันครับ ขั้นตอนแรก ซื้อรีโมทมาต้องเปิดรีโมทก่อนนะครับ เปิดรีโมทก็คือเวลาเรากดแล้วปล่อยไฟ แดงจะกระพริบ แค่หนึ่งวิแล้วก็ดับ แต่ถ้าปิดก็ประมาณสามวิถึงจะดับ นี่ผมเปิดอยู่นะครับรีโมท เห็นไหมครับ กดแล้วปล่อยดับ กดแล้วปล่อยดับ ลองกดแช่ดูนะครับ อ่า แล้วก็มากดปล่อยทีหนึ่ง สามวิถึงจะดับเห็นไหมครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ จูนยังไงก็ไม่เข้านะครับ แบบนี้
แต่ว่าต้องไประหว่างแนวต้าน
นี่เห็นไหม
ห้าร้อยยี่สิบเก้า
เอามาเปิดรีโมทก่อน กดแช่ไว้ นี่ แล้วก็ทดสอบ กดปล่อยดับ กดปล่อยดับ หนึ่งวิดับ แสดงว่ารีโมทเราเปิดแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็มาวิธีจูน
ตั้งต้นของเสาธง
ผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยว ถ้าเขาเรียกว่าหากว่า ทำสเต็ป ตรงแล้วก็ทำตาม เวลากำหนดได้ก็ไฟรีโมทเขาจะแดงค้าง แล้วเรารอกดตอบรับ มาดูวิธีจูนกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ
เขาจะไปขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะ
ให้สังเกตหน้าจอนะครับ เวลาเรากดเตาแก๊สค้าง มันจะต้องมีไฟกระพริบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้สามห้าศูนย์
ไฟเป็นรูปกุญแจอีโม ไม่ว่าหน้าปัดเรา ตอนนี้มันมันจะมืดสนิทอยู่ มันจะไม่กระพริบถ้าเราไม่กด เตาแก๊ส
ไปต่อได้แต่ต้องมีลูกย่อ
เราก็กดเตาแก๊สถ้าอยากจะรู้ว่าไฟมันกระพริบอยู่ตรงไหนให้กดแช่ไว้ประมาณสิบวิ อันนี้ยังไม่จูนนะครับ หาไฟดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน อ่าโอเค ไฟกระพริบ บางรุ่นก็อยู่ตรงนี้ บางรุ่นก็อยู่ตรงกลาง บางรุ่นก็อยู่ข้างๆ มันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่บางรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มจูนกันเลยนะครับ อ้าวรีโมทเปิดแล้วนะครับ โอเค จูนรีโมท Yamaha เริ่มกันครับ กด เตาแก๊สแช่ แล้วก็สังเกตไฟนะครับ
คือเป็นลักษณะที่แบบว่า
ครั้งที่หนึ่ง อ้าวกดประมาณสิบวิไฟจะต้องกระพริบ
เบสิกเลยแล้วก็อาจจะขึ้นได้
ปล่อย ครั้งที่สอง
เส้นเขาชันขึ้นแต่ไอลักษณะที่เส้ ชัดขึ้นแบบเนี้ยอันตรายคือจุดจบของเขานะ
ปล่อย
จุดจบของเขา
ครั้งที่สามกดแช่ไว้ไฟจะต้องแดงค้างนะครับ ครั้งที่สาม
ยังไม่ได้ทิ้งแล้ววันนี้เทรนยังคงดูดี
แล้วก็ปล่อยใส่รหัสได้เลยนะครับ ผมใส่รหัสตัวบนนะครับ เราไฟดับก่อน ไฟดับเสร็จก็เลขหนึ่งให้กดแช่ไว้ แล้วก็ไฟกระพริบหนึ่งครั้งปล่อย เลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปล่อย เลขสอง หนึ่ง สอง ปล่อย เลขห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขสาม หนึ่ง สอง สาม รหัสตัวสุดท้ายเลขสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อย ไฟค้างนะครับ ให้เรากดเตาแก๊สแช่ไว้ครับ กดแช่ไปยาวๆเลยครับ เดี๋ยวจะมีเสียงตอบรับจากรถ เห็นไหมครับ จะมีเสียงดังตี๊ด แล้วก็ไฟรีโมทแดงค้างอย่างนี้ ให้ปล่อยเตาแก๊สนะครับ ปล่อย แล้วก็กดรีโมทครับ กดปล่อยหนึ่งครั้ง
ภาษีสินค้า
กดปล่อย เห็นไหมครับ ไฟจะกระพริบตอบรับ แสดงว่ารีโมทเราเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้ว อ่า บางรุ่นมันจะมีเสียงตอบรับ อ่า เป็นดังตี๊ดตี๊ดนะครับ กดรีโมทเข้าไป แต่บางรุ่นก็จะไม่มีเสียงนะครับ สังเกตดูที่ไฟผ่าหมากเรานะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนครับ กดรีโมท Yamaha นะครับ
มีรถยนต์หนึ่งร้อยคัน
เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ
ว่าภาษี
นะ
มันจะรุนแรงกว่า
เอาไปลองจูนกันดูนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายสังเกตรีโมทเรา
ตัวที่แบบเปิด
ไฟจะต้องแดงค้าง พอกดไฟแดงค้างปุ๊บ ให้เรากดรีโมท ให้มันรับกับรถครับ กดปล่อย กดปล่อย พอรถรับแล้วก็เรียบร้อยครับ มันก็จะเข้าไปเองโดยอัตโนมัติ ก็ ทดสอบใช้งานได้เลยครับ ง่ายๆครับ Yamaha ตัวนี้ผมเพิ่มไปก็ กล่องตัวนี้สามตัวแล้วก็เท่ากับว่าผมมีรีโมท รหัสอยู่ในกล่องสามชุด ซึ่งสมมุติว่ารีโมทผมหายไปครั้งหนึ่ง ผมจะใช้เลขอันไหนก็ได้นะครับ เพื่อมาจูนรีโมทเข้าไปใหม่ หรือเพื่อสตาร์ทฉุกเฉิน ผมใช้ได้หมดนะครับ สามชุดนี้ อ่า ก็ลองไปศึกษาไปลองทำกันดูนะครับ มีอะไรก็ปรึกษามาได้ขอบคุณมากครับ